ร้านวิกตอเรียสวัสดีค่ะ เพื่อความมั่นใจของลูกค้าอยากให้ดูคลิปนี้ก่อนนะคะ ในส่วนของวิกตอเรียเนลยังเปิดให้บริการปกตินะคะ ภายใต้มาตรการของรัฐ ซึ่งเราก็รักษาความสะอาดและมีการคลีนนิ่งทุกครั้งที่ลูกค้ามาใช้บริการ อุปกรณ์และเครื่องมือทุกชิ้นเรามีการอบฆ่าเชื้อก่อนที่จะให้บริการลูกค้า ในส่วนของอุปกรณ์เราจะทำความสะอาดฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ 75% ขึ้นไปทุกครั้ง และในส่วนของผ้าที่ใช้กับลูกค้า เราจะซักทำความสะอาดใหม่ทุกครั้ง และอบฆ่าเชื้อด้วยเครื่องอัลตราไวโอเลต ในทุกๆวันก่อนเปิดและปิดร้าน เราจะทำความสะอาดและฆ่าเชื้อด้วยเครื่องพ่นฆ่าเชื้อค่ะ เพราะฉะนั้นเราอยากให้มั่นใจว่าร้านมีการคุมเข้มในการทำความสะอาดทุกครั้ง ดังนั้นลูกค้าที่จะมาใช้บริการขอความร่วมมือใส่แมสและก็ล้างมือก่อนเข้าร้านทุกครั้งนะคะ หน้าร้านเราจะมีเครื่องวัดอุณหภูมิก่อนที่จะให้ลูกค้าเข้าร้านทุกครั้ง มั่นใจได้เลยว่าทุกครั้งที่ลูกค้าเข้าร้าน เราจะมีการสแกนลูกค้าที่จะเข้าใช้บริการ ในส่วนของการรับลูกค้า เราจะรับลูกค้าที่ผ่านการจองทางเพจ และ LINE แอดหรือโทรมาทางร้านก็ได้นะคะ หากใครที่ไม่ได้จองแล้ววันนั้นมีลูกค้า เราอาจต้องขออนุญาตไม่รับลูกค้าในช่วงเวลาที่มีลูกค้าอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว เพื่อลดการนั่งรอในร้าน อยากให้ลูกค้าจองผ่านทางเพจ และ LINE แอดมาก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยของทางลูกค้า และก็ตัวพนักงานของทางร้านด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ